เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ มาดูมาดู มาดูว่าวมาดูว่าว ค่ะมาดูว่าว ค่ะมาดูว่าวจุฬานะคะ อันนี้กี่เมตรคะนี่ อันนี้ยาวเท่าไหร่คะ
ลุงหนุ่มบอกเมตรสี่สิบค่ะ
อันนี้จุฬา
ล้างไงในตัวใหม่เนี่ยเนี่ย
ว่าวจุฬาตัวใหม่ค่ะ มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมคะทุกคน
สวัสดีครับ Gun Grand Family ครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นว่าวของลุงหนุ่มนะครับ
พูดอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาลองว่าวจุฬาใหม่ค่ะ อ่า อ่าลุงหนุ่มเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคน โอเคไปกันเลย
พ่อเอาขึ้นมาโอ้โหใหญ่มากค่ะ
เหรอ
อ๋อ
พ่อถามเรื่องว่าวกับลุงหนุ่มค่ะ
สี่เดือนหน้า
คือให้ลุงหนุ่มทำว่าวนกให้นะคะ
เดือนนี้นะ อ๋อเหรอ
สองตัวค่ะ
อู้อันนี้ก็สวยค่ะ
เออ เอสสี่สิบ
โอ้เมตรสี่สิบนะคะ
โอ้เลยฮะ
โอ้อันนี้ก็สวยค่ะ
อันนี้พลาสติกธรรมดา
โอ
ฮะ
้
พลาสติกธรรมดานะ
ขยะลองดูสิ
อ๋อเหรอ
เอ้ยหนูชอบ
มันเป็นเบาเบา
ปล่อยครั้งแรกก็ขึ้นเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โหเสียงสโนว์
เสียงสโนเพราะมากเลยครับ
อืม เพราะมากค่ะ หืม ว่าวยังไม่นิ่งนะคะทุกคน
ไม่ชัดเลย ไม่นิ่ง
ฮะ
เชือกตัวนี้แพง
ฮะ โอ้โหนิ่งเลย
สองใจ สองใจของมันน่ะ
อ่า
ใจสองใจเนี่ยเท่ากับใจขาวใจเดียว
อ๋อเหรอฮะโอ้
อืม
ฮะ
ราคาก็ พอๆกัน
เหรอ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ลาซาด้า
โอ้โห
ลาซาด้า
ครับแต่ยังไม่ยังไม่คิดค่าส่งนะ
ตอนนี้ก็นิ่งแล้วค่ะทุกคน
เหรอ
แต่มันเหนียวมาก
นี่
ลุงหนุ่มบอกว่าลมร้อนนะคะ
นะฮะ มัน ป่านอะไรทั้งหมดนั่นเอง
เขาไว้เดี๋ยวก็แห่
อ๋อเหรอฮะ
ครับมันถึงทนไงแห่แห่ทะเลน่ะ
โอ้ฮะโอ้โหนิ่งเลยนิ่งเลย เนี่ย เพิ่งมาลองเนี่ยนะ
เพิ่งมา ว่าวใหม่เลย
เป็นดวงของเรา
อาจารย์ก็เห็นเหม็นกลิ่น เออเหม็นใหม่ได้ตัวเดียวมันเพราะมันไม่มีไม้แต่ตัวเก่าอะผมจะขายให้ถูกอยู่
เออ
ตัวเก่ามันก็ มีตำหนินิดนึงเนี่ย
เออ
ไอตัวที่ขึ้นวะนะแต่ว่า
เหรอ
วันก่อนก็ขึ้น แต่มันจะนักหัวนี้แล้วผมจะใส่ไฟ
โอ้ อ๋อเหรอฮะ
อืม
คือถ้าใส่ไฟน่ะ มันยังไงดีถ้าผมไม่ใส่ไฟ ผมก็ต้องซื้อเยอะๆผมก็ไม่เล่นผมก็
เออ
เขาเรียกอะไร ขาดง่าย
เออฮะ
ขึ้นง่าย
เออฮะ
มันไม้มันเบาไง
เออเบาเบาเบากว่าแต่มันน่าลง
อ่านเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ผมมีใจร้อนอย่างเดียว
โอ้เหรอฮะ
แป๊บเดียว
อืม
นิ่งๆแล้วนะคะทุกคน
นี่นี่นี่ทดลองครั้งแรกก็ขึ้นเลยนะ
เนี่ยทดลองครั้งแรกก็ขึ้นเลยนะ
เออครับผม
สนใจว่าวลุงหนุ่มนะคะ
เออ
เป็นไอ้นี่ไผ่เลี้ยง
เออเหรอฮะ
โอ้ใช้ใช้ไผ่เลี้ยง
เขาจะทำพันธนูก็ทำหกว่าว
เหรอ
นี่ผมไผ่เลี้ยงทั้งตัว
โอ้ไผ่เลี้ยง
แต่ตัวที่ทำว่าวนกอาจารย์เนี่ยไผ่เลี้ยง
A few moments later.
ไหนดูหน่อย ไหนนะเอามาดู โอ้ตอนแม่เด็กๆแม่เล่นนะ
หนูเคยเล่นเหมือนกัน
อืมเอาลองโยนดูสิ โอ้สูงไปไหม
อยากลองเล่นบ้างก็เล่น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
อุ้ยปีกหัก อันนี้อะไร
อันนี้คือลูกยางของเล่นสมัยแม่เป็นเด็กเลยนะคะลูก พ่อเล่นว่าวอยู่ทางนู้นนะคะทุกคน
ว่าวจุฬาใหม่ ก็บินได้สูงมากค่ะบินได้สูงมากค่ะ โอ้ บ๊ายบายจริงๆแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายนู่นครับอยู่นู่นครับ
อ่าปักเลยค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ